คนไทยรับประทานข้าวเป็นอาหารหลักแทบทุกมื้อ แต่หลายคนจะทราบแค่ว่าข้าวเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานกับร่างกายเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วยังมีข้าวไทยอื่นๆที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ค่ะ ข้าวไทยอย่างแรกที่อยากแนะนำคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นการผสมพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลกับข้าวขาวดอกมะลิร้อยห้า ซึ่งเมล็ดข้าวจะมีสีม่วงเข้ม และถ้าเป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่จะมีดัชนีน้ำตาลที่ปานกลาง ซึ่งเหมาะที่จะรับประทานเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลค่ะ นอกจากนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อี แอนโทไซยานิน และโพลีฟีนอล ซึ่งมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าข้าวทั่วไป ซึ่งข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคความดันโลหิตสูงค่ะ สำหรับข้าวไทยชนิดที่สองที่อยากแนะนำคือข้าวมันปู ข้าวมันปูเป็นข้าวกล้องชนิดหนึ่งที่มีเปลือกเป็นสีน้ำตาลแดง ซึ่งเปลือกสีน้ำตาลแดงจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ สำหรับข้าวมันปูจะมีความโดดเด่นในเรื่องของใยอาหาร ซึ่งจะมีปริมาณใยอาหารที่สูงกว่าข้าวขาวถึงสี่เท่า และมีสารสำคัญพวกแอนโทไซยานินและแคโรทีน ซึ่งจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระได้ และยังมีในกลุ่มของวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง จะเป็นสารอาหารที่ช่วยเปลี่ยนสารอาหารหลักเป็นพลังงาน ทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากอาหารที่เรารับประทานได้ นอกจากนี้ข้าวมันปูถือว่าเป็นข้าวที่มีฟอสฟอรัสต่ำ ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องการควบคุมระดับฟอสฟอรัสในเลือดค่ะ สำหรับข้าวไทยอย่างสุดท้ายที่อยากแนะนำสำหรับผู้ที่ชอบรับประทานข้าวขาว คือข้าวกขสี่สิบสาม ซึ่งเป็นพันธุ์ลูกผสมของข้าวเจ้าหอมสุพรรณบุรี และพันธุ์สุพรรณบุรีหนึ่งค่ะสำหรับความโดดเด่นของข้าวกขสี่สิบสาม คือเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลที่ปานกลางและค่อนต่ำ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานต้องการควบคุมระดับน้ำตาลค่ะ สำหรับการรับประทานข้าวเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด แนะนำเลยว่าประการแรกเลย การเลือกรับประทานข้าวกล้อง ซึ่งเป็นข้าวที่ไม่ได้ผ่านการขัดเปลือกเยื่อหุ้มเมล็ดออก หรือจมูกข้าวออก จะทำให้สามารถสงวนสารอาหารในกลุ่มของใยอาหาร วิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง หรือแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่างๆ และในประเด็นที่สอง ก็คือเรื่องการหุงข้าว จากการวิจัยเปรียบเทียบการหุงข้าวแบบเช็ดน้ำ หุงข้าวแบบใช้การนึ่ง และหุงข้าวแบบใช้หม้อไฟฟ้า พบว่าการหุงข้าวแบบใช้หม้อไฟฟ้า ช่วยรักษาสารอาหารได้มากที่สุดค่ะ เพราะใช้ระยะเวลาและปริมาณน้ำน้อยกว่าการหุงข้าวแบบอื่น แม้เม็ดข้าวจะมีการสัมผัสน้ำ แต่ก็ไม่มีการเทน้ำทิ้งแบบการหุงเช็ดน้ำ จึงทำให้รักษาวิตามิน บี ที่สามารถละลายในน้ำได้มากกว่าค่ะ ข้าวถือว่าเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตหลักที่ให้พลังงานกับร่างกาย โดยในหนึ่งวันเราต้องการคาร์โบไฮเดรตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หากเราทานข้าวหรือคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไป คาร์โบไฮเดรตก็สามารถเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมภายในร่างกาย และส่งผลเสียต่อร่างกายได้ จะเห็นว่าข้าวทั้งสามอย่างนี้มีสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคต่างๆได้ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม โดยปริมาณที่เหมาะสมสำหรับต่อมื้อถ้ารับประทานข้าวประมาณ สาม ทัพพีต่อมื้อค่ะ หากเรารับประทานข้าวเกิน สาม ทัพพีต่อมื้อ จะทำให้เราได้รับปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไป ซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปที่เราได้รับในแต่ละมื้อ จะสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมภายในร่างกาย และก่อให้เกิดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆได้ค่ะ แต่ถ้าเราทานน้อยเกินไป ก็ทำให้ร่างกายเราขาดพลังงาน ดังนั้นเราควรเลือกข้าวที่ดีต่อสุขภาพ และรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ